นิ่งเลย นิ่งเลย นิ่งกิ๊กกิ๊กเลย ลุงระวีนิ่มสว่างบ้างนะจ๊ะ ลุงระวีก็อยู่ในช่วงเก็บคะแนนจ้า จะมีใครผ่านไปผ่านมาไหมคะแวะเยี่ยมเยียนบ้านลุงไอ้นั่นเลยหรือว่าเขาลงเป็นเวลาก็ไม่รู้ โฆษณาที่แปะของพี่อ่ะหนูยังไม่เห็นเลยนะ หนูเข้าไปดูแล้วหนูก็ไม่เห็นนะพี่นะเขาแปะ มีใครผ่านไปผ่านมาแวะคอมเมนต์ให้ลุงระวีด้วยนะจ้า ลุงระวีสะสมคะแนนอยู่จ้า ละมั้งเนี่ย นึกว่าสังวานยังอยู่ ว่าจะคุยกับสังวานสังวานไปแล้ว ได้แล้วสังวานนะ ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้เห็นสังวาน หรือว่าพี่กนกวันเห็นแค่สองตา หนูเข้าไปไอ้ดูไอ้หน้าของพี่ หนูไหมอะ เสียงหนูมันเบาหรือมันดังอะพี่ ได้ยินอยู่เนาะ หนูก็ลองมาไลฟ์ดูเล่นๆค่ะพี่ไม่ได้รีบหรอกค่ะ เอาเป็นว่าช่วงเย็นของลุงระวีไม่เหมาะ ลุงระวีก็จะไลฟ์แค่ช่วงเช้านะคะ ทำคลิปเยอะๆอะไรประมาณไปแล้วช่วงเช้าสิบโมงค่ะ ลุงระวีก็ลองมาไลฟ์ดูว่าจะมีเพื่อนๆเข้ามาทักทายลุงระวีบ้างไหม ของคุณพี่พิมพ์สมรผ่านหรือยังคะเพื่อนนะคะ เขาแปะเป็นเวลาค่ะ โอเค ค่ะ ไอหนูก็เลยไปเปลี่ยนนะพี่ไปไปเปลี่ยนไปไปเพิ่มเน็ตอะเพิ่มความเร็วเข้ามาอีก เพิ่มมาอีกสิบเมกอะพี่ แต่ว่าพี่ต้องมาไลฟ์อะวันละชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงค่ะพี่ มันจะเปิดค่าการมองเห็นของพี่แล้วก็ช่วยเรื่องคะแนนแล้วก็ออกไปทำ คลิปเขาบอกมาที่หนูทำอะเพื่อนเข้ามาเยอะมากเลยเหมือนเขาจะดันนะอย่างเงี้ยเหมือนเขาจะดัน เหมือนเขาจะดันเรามากเลย อันนี้อะไรก็ไม่รู้ที่ทำคลิปยาวคลิปสั้นเยอะๆค่ะ คลิปของพี่ที่มันมีสาระมีความรู้ค่ะทำลงไปเลยอะ หนูเห็นบางคนก็ทำหมูเขาได้เป็นพันไปช่วยเขาเขาก็มาช่วยหนูแล้วค่ะ ถ้าไม่มีเพื่อนๆพี่ๆกลุ่มนั้นน่ะ ก็คงขึ้นไม่ไม่ถึงนี่แล้วค่ะพี่นิน ขึ้นมาไม่ นะคะ ของพี่ดาบสนใกล้จะถึงฝั่งหรือยังคะใกล้จะใกล้จะได้ตั้งค่าหรือยังเอ่ย ลุงระวีก็ดันมาเรื่อยๆกันค่ะ พี่มาดูหนูก็กลับไปดูอะไรอย่างนี้ค่ะ ช่วยๆกันไปเรื่อยๆค่ะเราก็จะไปด้วยกันได้เรื่อยๆ แต่ว่าให้พยายามทำคลิปยาวคลิปสั้นเยอะๆพี่ๆออกไปแล้วมั้งหนูหนูอยู่คนเดียวไม่เป็นไร เดี๋ยวหนูก็ลงไลฟ์แล้วค่ะ เดี๋ยวหนูก็จะเข้าไปชมคลิปเพื่อนอีกหก ใส่เอฟเฟกต์ก็ได้นะคะพี่ เราจะได้หล่อขึ้น สวยขึ้นค่ะ ใช้ได้นะคะเอฟเฟกต์อ่ะ ใช้ได้อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ นั่นแหละค่ะอ๋อเดี๋ยวหนูก็จะเข้าไปช่วยชมคลิปชมอะไรให้ค่ะพี่ เหมือนอาจจะเราช่วยช่วยข้าวน้ำตาลน้อยอ่ะ มันก็จะดีต่อสุขภาพ พยายามกินข้าวกล้องนะคะ หนูกินข้าวกล้องเหลืองอะตอนแรกกินไรซ์เบอร์รี่มันไม่อร่อยอะไร พูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะจ๊ะ ลุงระวีก็พอมีความรู้บ้างนะคะ นิดๆหน่อยๆแหละ ไม่ได้เยอะไม่ได้แยะ กี่นาทีแล้วเอ่ย <laughs> ปกติที่ได้แต่ละวันก็ก็จะไม่เกินไม่เกิน ไม่เกินห้าเนาะมีอยู่วันหนึ่งมีอยู่วันนั้นอะ คะแนนมันมามันมามันมาเกิน เพราะว่า ลุงระวีไม่อยากกดไลค์เฉยๆอยากจะคุยด้วยละค่ะ <laughs> อยู่บ้านไม่ค่อยมีเพื่อนคุยผ่านไปแล้วเนาะ ของคุณพี่พิมพ์สมอนะคะ วันนี้หนูได้ไปเยี่ยมบ้านหรือยังยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมเดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่อยไปนะคะ เดี๋ยวหนูลงเปิดค่าการมองเห็นอะ สังวาน สังวาน คะแนนสังวานเห็นคะแนนตัวเองหรือยังคะอะไรพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะจ๊ะ ลุงระวีก็พอมีความรู้บ้างนะคะนิดๆหน่อยๆแหละไม่ได้เยอะไม่ได้แยะ กี่นาทีแล้วเอ่ย <laughs> น่าจะได้สักอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วมั้งที่ลุงระวีไม่เคยไลฟ์ช่วงค่ำ ไม่ได้ไลฟ์ช่วงค่ำเลยค่ะ เพราะว่าทำงานก็ค่ำแล้วไปเยี่ยมนะอย่างอย่างอ่าตอบคอมเมนต์ตัวเองเสร็จแล้วก็ไปเยี่ยมบ้านเขาตอบคอมเมนต์ตัวเองเสร็จก็ไปเยี่ยมบ้านเขาไงเขาไปอย่างนี้ไปอย่างเงี้ย ปกติ มาในไลฟ์ และ วีนิ่งมากเลย <laughs> ช่วงนี้มีแต่ไปดันดันเม้มเพื่อนนะพี่ คลิปตัวเองก็ยังไม่ได้ อ๋อแล้วอีกอย่างพี่ก็ต้องเปิดค่าการมองเห็นพี่ด้วยการออกมาไลฟ์หนูเห็นอยู่ตอนนี้อ๋อสองแล้วแสดงว่าเมื่อกี้เขาแอบดูแต่เขา เยอะนะคะเขาบอกว่าถ้าเราเคยทำอะไรแล้วในหนึ่งวันอะถ้าเรา ไม่ได้ทำหรือว่าทำน้อยลงอย่างเงี้ยยาวคลิปสั้นเขาบอกให้ทำเยอะๆพยายามทำเยอะๆมีอะไรก็ถ่ายหรือว่าหรือไม่ก็โพสต์ค่ะโพสต์เหมือนคุณพี่โพสต์แหละค่ะโพสต์ให้บ่อยโพสต์ให้เยอะให้ดูนะแต่มันไม่เห็นมันไม่เห็นโฆษณา มันก็คงจะแปะเป็นเวลาน่าจะเป็นเช้ากับเย็นใช่ไหมที่เขาจะแปะ สิบแต่พักหลังลุงระวีเข้าได้ไม่เยอะค่ะมันโดนล็อกก่อนมันโดนบล็อกก่อนนะคะ โดนมาแล้วครั้งแรกโดนชั่วโมงเกือบชั่วโมงครั้งที่สองโดนไปชั่วโมงนั่งรออยู่เท่าไหร่หนู อ๋อเกือบสิบนาทีแหละถึงมีถึงมีคนผ่านเข้ามาแต่แต่แค่รับชมนะเขาไม่ได้เข้าบ้าน อ๋อขอบคุณนะคะขอบอ้าวยังอยู่หนูนึกว่าไปแล้วเอาโทรศัพท์ลุงระวีแปลกๆค่ะ เดี๋ยวลุงระวีก็ช่วยกันเขาก็คอมเมนต์ให้ลุงระวีเหมือนกันนะลุงระวีจะไม่แค่กดไลค์นะลุงระวีจะกดไลค์แล้วลุงระวีก็จะคอมเมนต์ให้ทุกคนที่ลุงระวีเข้าไปหาค่ะมีเพื่อนๆดันมาเรื่อยๆลุงระวีกำลังจะถึงครึ่งทาง อ๋อน่าจะเป็นอีกสองวันเนาะก็คงจะถึงครึ่งทางค่ะ ถ้าไม่มี นาทีเหมือนกัน เยอะเหมือนกันค่ะลุงระวีก็ลองดูเนาะแต่ลุงระวีก็ไลฟ์แล้วล่ะค่ะหนึ่งชั่วโมงเมื่อเช้าลุงระวีก็อยากจะ อ่าดูว่าช่วงเย็นจะมีก็อยากจะรู้ว่าพอยังมีเพื่อนอยู่บ้างไหมเท่านั้นเองเข้าไปดูตอนแรกออกจากไลฟ์เพื่อนตอนทุ่มหนึ่งก็เลยไปดูบ้านพี่พี่อะไรพี่ทัพทีมนึกว่าเขาไลฟ์ไหมเขาว่าให้โพสต์เป็นเรา เปิดค่าเปิดหน้าเปิดตาเราให้มากๆอะค่ะใช่โพสต์ภาพนิ่งเกินสามครั้งก็ไม่ค่อยมี เขาเดี๋ยวเขาก็คงคอมเมนต์ให้เรานะ เวลาของลุงระวีก็มีคอมเมนต์มานะคะ เวลาลุงระวีเข้าบ้านคนอื่นลุงระวีก็คอมเมนต์เรื่อยๆนะคะเวลาเขากลับไม่ได้ไลฟ์ พี่เขาคงจะงานยุ่งงานเยอะละมั้งคะ ไม่เห็นเขาไลฟ์เลยไม่เห็นเห็นแต่วันนี้ก็ยังไม่ได้เข้าไปเยี่ยมบ้านเขาเสร็จแล้วเรียบร้อย อาจจะเป็นคลิปสั้นของลุงระวีก็ได้นะอันเนี้ย สวัสดีจ้ามีใครผ่านไปผ่านมาก็ลองไลฟ์ดูขอบคุณค่ะพี่นิน หัวใจไลฟ์ให้ลุงระวีจากขอบคุณพี่นะคะ พี่นินก็คงจะใกล้ถึงฝั่งนะพยายามเข้านะพี่แนะนำอะไรหนูบ้างเหรอ พี่ไปสามเมมแล้วเนาะไม่เป็นไรไม่เป็นไร แต่หนูก็ได้ฟังคนที่เขาผ่านๆมาค่ะ เขาก็ว่าห้านาที ห้านาทียังนิ่งอยู่เลย จะมีใครผ่านไปผ่านมาไหมเอ่ย มาเยี่ยมเยียนคุณ เอ ไอ นะคุณ เอ ไอ ยังมองลุงระวีอยู่เนาะ ลุงระวีก็ทดลองดูนะคะว่าจะเป็นยังไงช่วงเย็น ลุงระวีไม่ได้ทำมานานเหมือนกัน อายุเริ่มมากขึ้นนะพี่ เพราะว่ามันไม่ได้ใช้พลังงาน มันไม่ได้ใช้อ่ะกินแล้วเราก็นอนอย่างเงี้ย มันก็จะทำให้เราไม่สบายมันจะช่วยเรื่องนาทีแล้วก็ทำคลิปเยอะๆค่ะคนที่เขาผ่านแล้วเขาบอกเรานะ ให้ทำคลิปยาวคลิปสั้นเยอะๆค่ะ เอาก็ได้ ใกล้จะถึงสองทุ่มลุงระวีก็จะเข้าไลฟ์เพื่อนๆแล้วค่ะ ลุงระวีไปเอาข้าวไปเอาอาหารให้ไก่ดีกว่ามั้ง สังวานออกไปแล้วมั้งหรือว่ายังอยู่เอ่ย นึกว่าสังวานยังอยู่สังวานไปแล้วค่ะ พี่มาดูหนูก็กลับไปดูอะไรอย่างนี้ค่ะช่วยๆกันไปเรื่อยๆค่ะเราก็จะไปด้วยกันได้เรื่อยๆแต่ว่าให้พยายามทำคลิปยาวคลิปสั้นเยอะพูดคุยทักทายกับลุงระวีได้นะจ๊ะ ลุงระวีก็ลองมาไลฟ์ช่วงเย็นดูค่ะว่าจะมีเพื่อนๆบ้างไหมช่วงเช้าก็พอมีเพื่อนๆค่ะ อ๋อลุงระวีก็ทำมาถ้าเวลาโดนหันก็ต้องออกมาไลฟ์อะค่ะไลฟ์แล้วก็ทำคลิปเยอะๆบางคนก็บอกว่าไม่ต้องไลฟ์แต่ว่าต้องอาศัยทำคลิปเยอะๆค่ะ หนูไม่ได้ทำรายเดือนหนูหาโปรรายเดือนไม่เจอก็เลยเป็นรายสองวัน หนูก็เลยเพิ่มต้องเพิ่มทุกสองวันสองวันไม่งั้นพอหลักสี่ปุ๊บ สายมา ทำอะไรนิดๆหน่อยๆเขาก็จ้องนะทำอะไรก็เริ่มติดปีไอหนูก็เลยไปเปลี่ยนนะพี่ไปไปเปลี่ยนไปไปเพิ่มเน็ตอะเพิ่มความเร็วเข้ามาอีก เพิ่มมาอีกสิบเมกอะพี่แต่หลักหลักสี่อะพี่มันมาเกินหลักสี่อะจากหลักหลักสาหลักหลักร้อยก็ไปที่หลักสี่อย่างเงี้ย ใช่ไหม ส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นนะคนไทยชอบกินข้าวค่ำๆแล้วก็เป็นโน่นเป็นนี่อ่ะ หนูก็กินนะแต่ว่าหนูกินข้าวกล้องไง อ๋อแล้วอีกอย่างพี่ก็ต้องเปิดค่าการมองเห็นพี่ด้วยการออกมาไลฟ์หนูเห็นอยู่ตอนนี้อ๋อสองแล้วแสดงว่าเมื่อกี้เขาแอบดูแต่เขา ออกมาไลฟ์ปกติทุกวันลุงระวีก็จะไลฟ์วันละชั่วโมงค่ะ จะมีช่วงประมาณสิบโมงนะคะลุงระวีจะไลฟ์ <laughs> จะดูว่ามีเพื่อนบ้างไหมเพราะว่าปกติจะไลฟ์แค่สิบโมง ออกไปแล้วเหรอเห็นแค่ตาของพี่ ของพี่สู้ไปนะคะพี่อย่าถอยนะคะถึงมันจะ